โอ้นิ่มอ่ะยังนิ่มอยู่นะ ไปไปไป วับ ยังไม่ถึงเลย ไปอีก โอ้ วาบว้ายดินหักดินหัก ลงไหม ว้ายล้อหน้าลอยเลยเปิ้ลเลย ไอ้ อู้แรงนะ เออนี่ จวด ปั่นแล้วทางนู้นปั่นแล้ว โอ้ อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาดูปากบ่อลั่นๆกันเลยนะขึ้นปากบ่อครับ อ่าประเดิมโดยพี่ร็อก เปิดคลิปมาโดยพี่ร็อกครับ นี่คันนี้มาเสริมทัพจากอำเภอห้วยราชนะ คันนี้อยู่ตั้งแต่บุกเบิกรุ่น รุ่นแรกๆของทีมงานปาเด่นเราเลยนะ สังเกตดูตัวหนังสือ โอ้นิ่มอ่ะยังนิ่มอยู่นะ โอ้ ยังสดยังสด อ่ะป่าทิ้งสับระเบิด ได้เวลาออกทำการแสดงแล้วครับ สายจวดสายจวด นี่ อ่ะรอคิว รอคิวรับดินครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้างานเทนะ นู่นครับอยู่นู่นเป็นงานปากบ่อเรา ป่าเจกไปเทมาแล้วครับ นู่นตรงฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์จอดอยู่นู่นนะ เอา มาดูเจ้าอินทรีแดง จะขยี้ให้ดูอ่ะ เอาละ ชิดซ้ายละ ขึ้นนิ่มๆนะใต้เสียพง อ๋ออย่าบอกว่าหมดแรงนะ นี่ทีมงานนี่มีระเบียบวินัยนะ ไม่ธรรมดาครับ เสียบเปยเสียบเปย เสียบพุง นี่เดี๋ยวดูหน้างานเท อยู่กับคุณปูหน้ายาว ทะเลอ น้องเปิ้ลน้องเปิ้ล โอ้ ไม่ โอ้ดูปลาโอ้โอ้ โอ้ ดูปลา <laughs> ปลาขยี้ขึ้นเนาะ เอา ปลาทิ้งสับระเบิดปลาทิ้งสับระเบิด มาแล้วครับ มีสิทธิ์ได้ช็อตเด็ดนะ อืม เอามาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย ไปไปไป ไปอีก <laughs> โอ้โห ปาทิ้งสับระเบิดกระบอกรั่ว โอ้ เลย เรียบร้อยสวยงาม อ้าวลุยลุย นิวฮอลแลนด์ จี ที สามจุดห้าศูนย์ นิวฮอลแลนด์ เครื่องยนต์สี่สูบห้าสิบแรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ตัวนี้สองเพลา ขับเคลื่อนเกียร์โฟเกียร์โฟ นี่ เอาเสียบเปยครับ เสียบเปยเสียบเปย สายลั่นแสบดัก รอแป๊บนึงนะรอรถไถก่อน เดี๋ยวดินหักเหมือนกันนะ อ่า สับเกียร์ถอย มามามา อย่าไปซ้ายขวาตรงไปซ้ายขวาตรงไป <laughs> ไปไปไป วับ ยังไม่ถึงเลย ไปอีก โอ้ เหยียบแรงๆหน่อย นี่ แต่ละคันนะ ไม่ธรรมดาครับ มีแต่จอมยุทธขับรถนะ เสียหวานมาแล้ววะเนี่ย จีไฟจีไฟ นี่ นี่ ซีรีส์ห้าบ้าพลัง คันนี้เครื่องยนต์เจไฟเลยนะ เจ โอ แปด ซี จะเป็นปั๊มใหญ่นะครับเป็นปั๊มเจไฟปั๊มตรงใหม่เลยนะ รีดพลังได้ที่สองร้อยสามสิบห้าแรงม้า บวกลบไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์นี่ ถือว่าแรงจัดเลยนะคันนี้นะ ถ้าเป็นเกียร์ช้านี่เอาไม่อยู่เลยคันนี้นะ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาดูความแรงอ้าว เดี๋ยวมาชม ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย วาบว้ายดินหักดินหัก เอาขึ้นไปเอามาดูมาดูมาดูจะขึ้นไหม ว้ายสุดเลย ลงไหม ว้ายล้อหน้าลอยเลยเปิ้ลเลย ไอ้ อู้แรงนะ นี่เป็นเกียร์เร็วสเตย์อยู่ไหนมาเนี่ย เดี๋ยว กู้รถครับ ใครโบกใครโบก <laughs> เอา จวด ปั่นแล้วข้างนู้นปั่นแล้ว นะ ไปไม่ได้ เอารถไถดึงครับ สลิงมี โอ้ มาอีกแล้ว ใครโบก ใครโบกรถ <laughs> อ่ะหลบก่อนเสียวโซ่ขาด โอ้ เรียบร้อยครับ เอ้ ใครโบกรถ <laughs> แน่นอนนะ อ่าเรียบร้อย โอ้โอ้ ได้ไปหนึ่งช็อต มีแรงมีแรง <laughs> มีแรงมีแรง เออ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ